เลือกเอา
มืดครับ
ที่นางหนาจะต้องมานั่งตักก่อย
นั่งกลางนี่บ่ล่ะ
ดูมันดูมัน
ยังเลยครับ
แต่ละคนเนี่ย
นั่งกลางนี่บ่ล่ะกลาง
มานักตักก่อนเนาะ
ไอ้ครับบ่ล่ะ
นี่ก็ได้มั้ย
โว้ยประกล้านั่งน้ำเจ้าเลย
เนี่ย
อย่ามามันนั่งได้อยู่อ่อนข้าง
พี่อัง
ใจ
ขึ้น
ใจใจเงินยัง
เออ ขยับมาเถอะ
พี่โอง
มาด่างแล้วหน่อย
โอ้ครับครับเดี๋ยว
เอาไปจากคันนี่พี่
ไฟมาให้ตรงที่ชาร์จหน่อยนะ
พี่แนทไปกี่คันอ่ะ
สองคัน
สาม คนหน่อย
คนนิดเดียว
เราไปไม่ไกลใช่ไหม
บ่มีบ่มี มีสำนี่
แล้วข้างนู่นข้างหน้าไปนะ
เจอกัน
ใกล้กว่าเมื่อวานไหมคะ
ใกล้กว่า
ไม่รู้ครับ
เมื่อวานพากันไปไหนอ่ะเห็นหรอวะ
เจอกันที่เดิมไหมนี่
ฮะ เจอกัน เจอกันคนละที่สิ ที่เดิมได้ไง
จังหวัดยัง
เอาบอกพี่ๆไปเฝ้าออฟฟิศแหม
จังหวัดวะ เออกินไอติมก้อนห้อง
เอา ให้เฝ้าไปดิแบตสิเบิร์ด
เธอฝากเอามาด้วยหน่อยนะ
ฝากอะไร
ไอติมครับ
บ่กินหรอก
เปลี่ยนใจบ่ล่ะพี่แนทมานั่งหนาบ่ล่ะ มานั่งตักดูเด้อค่ะสินั่งน่ะ
รำคาญฟ้าใสจังเลย
ช่วยไม่ได้พี่แนทหลงรถผิดคันเอง
รำคาญฟ้าใสจังเลยเนาะไข่มุกเนาะ
พี่ลำก่อนลำเดี๋ยวนี้พี่บอกว่าลำคันนี้
อ๋อมีไอติมด้วยเหรอ
นี้
จะเอาไอติมก่อน
รำคาญฟ้าใสจังเลยไข่มุก
อยากกินไอติมที่รองท้อง
หนูไม่เห็นรำคาญ
ล้ำคา
เดี๋ยว
ตัวเอง
บอกกันเด้อ
แต่มันก็แซ่บอยู่ใช่ไหม
ไข่มุกร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
มันน่าจะลองท้องได้ดี
สิบอเออไปฮัก
อย่าอ้วกใส่น้องนะเข้าใจไหม
เอ้ยไม่น่าจะอ้วกไหมเนี่ย
เตรียมถุงแล้วเตรียมถุงแล้ว
เออเดี๋ยวสิอ้วกเป็นมูด
นั่นไงพี่โซล่า
เออเดี๋ยวสิอ้วกเป็นมูดอ่ะ
นั่นไงพี่โซล่ามาแล้วน่ะ
คือไม่ได้คนเมารถเดี๋ยวนี้
คันหนึ่งอย่างไหนคนไปบ่ฮอดบ่เต็มฮอดรถ
สิบอเสอไปฮัก
บอกว่าให้เพื่อนเฝ้าออฟฟิศให้
เอาบ่ได้
ฟ้าใสใจะเย็นเลย
เย็นไม่ได้เลยแย่งที่นั่งไม่ได้เลยอย่าอ้วกใส่น้องนะถ้าอ้วกใส่น้องหนู
รำคาญฟ้าใสจังเลย ผู้ใด เดี๋ยวไปดูก่อน
ให้กด
แย่งเจ้าอีก
ให้กด
อ่ะซื้อไว้ให้หน่อยพูดกับพี่ๆรอหน่อย
มึงมีเด็กกินยังว่าโต๊ดโลดเนาะ
ไปรันไปรัน
ไม่
อุ้ยเอาไม่แก้มมันสบง
ภาษากูอาปากซื่อๆกูว่าเป็นโต๊ดเลย ถือไว้ เฮ้ยเป็นตัวอีกแล้ว เดี๋ยวมึงจะเจอของจริง อย่านะหลายชีวิตอยู่ด้วยไอ้เอาขอทาน
สิบ่เสอไปรักเจ้
พี่นางเอาไปไว้
อร่อย
าอีก
ให้เราก่อน
หูอยู่ว่าบ่มีสี อ่ะหรือเปล่า
ถือเลย
เอาลงไปถิ่มเด้อ
ถือเลยไข่หมุกถือเลย
มันบ่มีขยะด้วยนี่
ไปอำเภอไหนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อำเภอเบตง
ตกใจมาอะไรใครเนี่ย
คันนี้ คันนี้หนึ่งสองสามสี่
ที่ไหน
เอาไปไม่กี่คันพอมั้ง
ห้า
เปลืองแล้วมั้ง
อย่างออกเลยเนี่ย
ไอ้นี่แหละค่ะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปอกปายสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปอกปายสุขุสุขคนนะคะ
เอาไอ้ ของกูเพลงเดียวแค่เพลงไอติมกูก็จะตายแล้วเนี่ย แม่งแรปทั้งเพลงเลย
อ่ะเรา ไปแล้ว
เธอมันแบ่งวรรคยากมากมันไม่ได้แรปแบบแรปธรรมดานะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย อืม
คอนเสิร์ตที่ผ่านมามีหน้าจอปะ
อันสาวตรวจ พี่ครับจะมองว่าเห็น
น้องบ่แม่นสาวหญิ
ผิวไอ้นุ่นปากไปขั้นพุ่นไปขั้นไอ้โซล่า
ง
โอเคชาไข่มุก
แค่ผู้หญิง
เดี๋ยวสิเปิดเพลงใหม่ฟัง
มันบ้า
ไข่มุกด้วยเลยทำไมลืมชื่อไข่มุก
มวนมาก
มันเต็ม
เอา
ไปคันนู้นให้เต็มหวนจะได้ออกก่อน
สวย
เอาข่อยเมาโอ๊ต
บ่เมามา
เมาจังไหน
มานั่งกับไอโซล่ามา ไอองล่อสมาชิกอีก มา
ไม่ให้ไปติดทางรถไฟฟ้า
มาอยู่คันนี้มาอยู่กับคนสวยนี่
เดินเดินมานี่
เมารถไม่เป็นไรหมอนวดอยู่นี่
เออไม่เป็นไรหมอนวดมาด้วย
มักตรงนี้ละแอมมักตรงนี้ละ โอเคคันนี้เต็ม
โอเค
เดี๋ยวเหลือคันพี่อง เดี๋ยวคันนู้นเหลือหนึ่งที่เดี๋ยวผมไปรันก่อน
ท่านเข้มล่ะ ท่านเข้มผมก็สองคนกัน
มันเหลือฟ้าใสกับไข่มุกไง คันนี้เดี๋ยวผมเบิ่งสมาชิกก่อน แอมเบลทานนี่
ผู้ใด
มารันมานี่
สวัสดีค่ะ
แบ่งไปน้อยผ้านะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เอามาสั่นคุณพับไปหันมา
ถุงไหมวะ
โอ้ยแดงไปพะนะ
มีถุงครับข้างหน้า
เอาอันนี้ก็ได้น้องสันนะ
สวัสดีค่ะ
โซล่าสิครับโซล่า
หรือบ่หักบ่หักดอกบ่เฮ็ดให้หักกับบ่หักตัว
มีถุงเปล่าป่ะพี่โซล่า
ยอดพี่ไอสี่ห้าเคาะ
เอามึงทำไมไม่ไปนั่งตรงนั้น
พี่ต้องพกถุง
ไม่เป็นไรน้องมี ถุงไงพร้อม
ยืนไว้นะเด้อ
กูมียาเด้แต่ว่ายานี่รับไหลเลยได้ชอบปะ
สวัสดีค่ะพี่ชายไปกับพี่นางค่ะ
ใครนั่งข้างหน้า ใครนั่งข้างหน้าพี่โซล่า
เนตตี้มานั่งหน้าก็ได้แล้วให้เนตตี้ไปนั่งตรงนั้นก็ได้
ให้พี่แนทนั่งนี่ก็ได้ สวัสดีครับ
เพราะว่าหมู่ว่านี่กูก็ได้นั่งหนาน้ำพี่เข็ม
พอไม่อยากลุกบ่อยอ่ะ
เออก็มานั่งหน้าให้เนตตี้ไปนั่งตรงนั้นแค่นั้นแหละ
เพราะว่าหาก ถือถุงไปน้ำ
เนตตี้มา
แก๊ป
เด้อถุง
นั่งนั่น
กับยังลูกยัง
อยู่ใส่อะ
เนตตี้มานั่ง
ค่ะ
ไม่พี่นั่งน่ะ
เอา
โอเค
เดี๋ยวเด้อ
ไม่ได้ลุกแล้วแหละมันแค่นี้เลย
เออไม่รู้
พี่แนทนานนกขึ้นเป็นอุปเหรอ
ฮะแค่ถุงไปกันเด้อ
สวยสวย
พร้อม
นะ เฮ้ยพี่ฟ้า
เพื่อนแกปะล่ะ
ค่ะพี่แก๊ปกลับบ้านค่ะ น้องนอนน้อย
อันมีถุงไหมคะ
น้อง
ขอถุงหน่อย
พวกน้ำกันพี่นั่ง
พ่อกันเด้อ
แค่มา4-5ก่อนสิ
เฮ้ย
ถุงใหญ่อยู่ถุงใหญ่พี่โซล่าแกขับรถดีอยู่นิ่มคือยังนี่
เออ ลองให้อันครับบ่ล่ะ
นั่งในพี่โซล่านี่รับ
หักเลยเหรอว่าเลย
ไม่หักหรอก
กูหักแล้วกูหักจนว่าเมดเปลือกเมดนั่นเนาะ
ไปเลยแบบชิวๆนะไปน้ำพี่โซล่านะ
เอ้าไอ้นั่นล่ะบัวอะไรล่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วเขากลับบ้านก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไปหาตากับยายก่อน
ไปกับพี่นางค่ะ
แม่ดิวิ่งกัน แต่ว่าไม่มีเป็นไรหรอกกินอันนั้นอยู่กินยาไงกิน
ขอบคุณค่ะกินข้าวแล้ว
ข้าวไง ถ้างั้นก็ จบซ้ายที่คันพี่โอ่งนะ พี่องอีกแล้วเหรอพี่อง ไปกับนายเหรอไปกับนาย
คันพี่อง มีสองคน ว่าเป็นหยังคันเราก็เต็ม
มันนี่แมวออกให้นะ
ขนาดเมื่อวานเรามีกี่คนเองพี่โซล่า
ไม่ก็เดียวออมนาวเนี่ยเหมือนให้ซึ่งเราไม่บอกว่าพอดีเลย
สี่คนเอง
น้องนาวกับป้าใส่
สวัสดีค่ะ
เหลือไข่มุกกับฟ้าใส
เออ ก็เตือนกันพี่โอ๋
เออ
ทากันแดดด้วยนะอ๋อน้องใส่เสื้อแขนยาวค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงขายาวนำ
เหลือกับ เหลือรถพี่โอ สแตนบาย
แวะหาน้องโอมด้วยโอ้
ไอ้ต้องไปเดินทางนั้น
ขายเพิ่นเปิดบ่ละค่ะ
โอ้มันคือสิ่งที่หอบผ้า เอ้าบักหวดตลอดเลยด้วย
เดินทางปลอดภัยนะทุกคนโอเคครับ
กินไหม เอาไหมไอ้มึงกินไหม มึงแก้อ้วก
น้องมันเกี่ยวไหมพี่แนทเวลาเราไอ้พักผ่อนน้อยตาเราแห้งนี่
เราได้ถุงหรือยัง ได้ถุงไป
น้องนึกว่าน้องใส่คอนแทคไอ้
ได้หรือยังถุงอ่ะ
กับด่านนะหนูพลิกหน้าพลิกหลังอันทราบว่าไม่อย่างเด้
ยัง ไปหา
เอาถุงมาใหม่ให้เด้อ
ใส่คอนแทคอยู่แปะสะโพกเลยแหละใส่หลักๆตาแล้วก็เครื่องไหมค่ะ
นี่ไง
เอาน้ำไปกินบ่เดี๋ยวเอาน้ำให้ไปเอาน้ำเปล่า
เอาครับ พี่แนทน้องขอไอติมหน่อย
ได้ครับเอาสีอะไร
เอาสีอันนมๆอะค่ะถ้าไม่มีเอาหางเสือ
ได้
เอาหางเสือ
เอาจีเอาไหม
อ่ะ
เอาจี
เอาไหมพี่ปอ
เอาไอติมไหม
เอาไอติมไหม
เอารถยัง
เอาคิดว่าหลอด
เอารถยัง
เอารถเก๋ง
กับเหมา
ไมโล
นะ
เอาโกโก้ที่เป็นซอง
คิดเบื้อง อยาก
บอกดิ
สีน้ำเงิน
เลย
เนตตี้เนตตี้เอาไอติมมาให้น้องทำไงเด้อขอบคุณครับ
เอาเป็นคนนะพี่
วุ่นวายแห้งค่ะอันครอบครัวนี่
เพราะว่าคน
พูน่ะ
เอาไปมาไปฮอดเฮ้ยเราจะไปบนดอย
พวน
ไพ่กับตาปะ
กัน ขึ้นไปแม่กำปอง
คุณไพ่กับตาปะป้าแม่
วันนี้เรามากับหมอนวดนะคะทุกคนใครอ้วกไม่ต้องห่วงนะคะ
แม่เรียบร้อยเลย การนั่งเครื่องเป็นศูนย์ นั่งเครื่องไปเพื่อที่ยังสุดท้ายไปแม่กำปองเนาะ หัก
พี่ไอจำตอนที่เราไอขึ้นรถไอหกล้อได้ไอรถอันนี้ได้ปะ
ตอนขึ้นแม่กำปองบอก
ที่ว่าใช่ไปถ่ายดังนะ
โอ้
พี่ไอยุกเสียง
โอ้พี่หักดมยาดมตลอดทางเนาะ
อัน ถุงกกนพี่ดุ๊กช่วยชีวิต ไอ้ดุ๊กก็ซื้ออันกางเกงอะนะ
ไม่ได้ซื้อมาซื้อมาดมเนี่ย
ซื้อบ้านอะ
เอามาดมเอามาดม
ไอ้ดุ๊กแล้วเลยสละถุงไห่เอาส่งได้ยัดไว้ถุงส่งเจ้าของ
เอามาดม
ด้วยนะว่าขอบคุณคร
เรามียาดมอัยู่
บ เมื่อวานนี้น้องไม่ได้ไปค่ะน้องไปอัดไกด์
แต่ว่าต้องเป็นยาดม
เพลงนะคะ วันนี้ก็ไป เนาะพอดีลงเซเว่นน้องจะซื้อถุงเท้าอัดเอาขนมไหมลูก
เขารู้ตอน
พี่อามีขนมเยอะเด้
เออไปเอากินน้ำพี่แอมคุณไปกินค่ะ
กินบ่ อะไรเด้
เอาค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
รอบนี้แม่บ่มีขนมมาเด้อแอมเอ้ย
อุ้ยพี่แอม
เลือกเอาโลด
อาจารย์ว่ารอบนี้แม่บ่มีขนมมาเด้อพอดีเลยกินน้ำพี่แอมไม่เอาอันถุงนึงแล้วก็เอาคืนพี่แอม
เอาไปเลยแม่
เอาเจ๊
กินโลดเลือกกินโลดเอ้ยไม่ให้กิน
จะกินอันนี้
ดึงหน่อยก็อันสองตัวนั่นก็กินบ่ได้สู้เราก็รสดี
เอาพี่แอม
ผู้ใด
สู้เราก็รสดีเพื่อนแกให้
เป็นนี่อย่างอ่ะ
มันเป็นหมามันกินบ่ได้
ก็เธอชม
มันกินได้นะบางตัวมันชอบนะ
รู้บ่ยังแบบอยากเอาให้
หมาบางคน
แต่ว่ากับว่า
กินแม่
ลูกอมอ่ะ
เป็นตาให้กินดอกว่าเป็นตาให้กินดอกมันล่ำใส่ ให้กินอาหารหา
ลูกไปไหนเขาไปด้วยกันค่ะ
อ่ะอัน
เอามาวางไว้นี่เอาวางไว้มาตรงเท้า
เสียมลืมโอ้ยอัน
มึงอย่าลืมเด้อแนวอื่นของเรา
เลยสด ลืมเออนี่ พี่แดดขอใส่ พี่แดดอย่าพึ่ง
เดี๋ยวให้เวลาถึงคันพี่โอ่งให้เวลา
พี่แดดน้องฝากทิ้งหน่อยขอบคุณหลายๆค่ะแต่เต็มมือนะทุกคนคิดดู
ได้ครับ เอาถุงครับพี่นั่น
ถ้าไข่มุกจะเน่าเบิด
เอาละ
เอาไอติมแล้วก็น้ำ
ไปงาน
เอาแจกถุงหัก
เปล่า
เอ๊ะ
เพื่อนไอติมและน้ำเปล่าแบ่งกันนะครับ
ขอบคุณครับ
แอมแม่กินอันนี้นะ
คนละขวดคนละขวด
กินเลยแม่
ไหน
อะไรนะอันเนี้ยรังนก
ค่ะกินเลย นะกินอันนี้ อันนี้ไหม พี่ปออาจจะกินโกโก้เหรอเอานี้ไหมล่ะ
แต่ถ้าไปซื้อเซเว่นเอามันไม่มี หารอบบริษัทนะไม่มี
น้องกินอันนี้ดีกว่า
หรือบ่หาดอก ไอ้อ้วกเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ใครมุกไปไหมคะน้องน้องไม่แน่ใจค่ะน้องยังไม่รู้เลยว่าใครไปบ้าง
เพราะเป็นพูดมาแล้วนี่
พี่ลากินไอติมไหมคะ
ขยะที่ไหนเต็มอยู่เนี่ย
นะ
อยากนอนก็นอนเลยโอ้ยอยากนอนก็นอนเลยได้โซล่า
เนี่ย
รับเลย เดี๋ยวดูเบิ่งทางให้
ได้ได้
ขับไปเลย ไอ้โซล่าแล้วอันนี้ได้เรื่องการขับรถนี่
ตั้ง
ตีนเป็นตาปลานะใส่มือเหยียบคันเร่งเอา
ตั้งอัตโนมัติเลย
ขนาดหัว
ตีนเป็นตาปลาอย่ามาได้เวลาสิเบรกใส่
ใส่ยังก่อน
มือ
เออ
ใส่มืออยู่
งบลงไปเอาติบ่เนี่ย
แฟนกบลงไปอยากนอนก็นอนเลยโซล่าเด้อนะ
พี่ตั๊กจะออกไปด้วย หนูนั่งไหนแม่
อร่อยไหม
หนูนั่งตรงนี้ไหม
อร่อยไหม
เวลาอยู่ ดูนะ
เวลาแม่ออกแม่จะได้ออกง่ายๆ
พี่โซซี ไปไหนอ่ะ หลอกบัตรยัง
เอาไป
ข้างหน้ามีน้ำเปล่าไหมครับ
โซ อืม
มีค่ะพี่ใหญ่
มีเต็มเลยค่ะพี่ไอ
อืม
คุณจ้า
สอง
เย็นเลยอ่ะ
อืม
สาม
จ้า
อืม
ด้วยกัน
อ๋อ
เราก็ออกเดินทางเลย
อ๋อ
เรียบร้อย
เออครับ
น้ำเปล่า
ยืมไหม
บีบได้ด้วยค่ะ
แม่น้ำเย็นเหรอพี่ตัก
ฮะ
น้ำเย็นก็มีนะคะ
ตลาดเริ่มเปิดแอร์แล้ว
ไม่เอาน้ำนี่แหละ เออเหรอพี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นแบบเด็ดเสือ11ตัว
ฮะ
พันเสือ11ตัว
ขอบคุณครับ เหลือ11 ตัว
บัวจากยังเรียกผู้เฒ่า
กูอยากได้
นั่งข้าง
หูจักแล้ว แต่ว่า
บ้านน้อย
เข้าเจ้าถามมอลมอคืออหยังหูจักดิ
มาลดเมีย
โอ
มารถเมีย้
มอลมอมารถเนี่ย
มึงถ้าต้องหูจักมาขึ้นเนี่ย
ที่แนทก็บ่ฮู้เขาเจ้าถามแตกตึงๆอยู่ที่แนทก็บ่ฮู้จัก
คุณก็ติดให้
มันไม่เติมไม่เนี่ยสมัครโปรให้อัตโนมัติเหรอ
พี่ลิซ่าคิดถึงเหมือนกันค่ะขอบคุณนะคะ ไปไหนกันครับไปบริจาคของครับ โอเคครับพี่
เบิ่งเด้อซิมทูมูมันมักเป็น
เดี๋ยวน้องให้คุย
พวกโฆษณาแบบนี้
น้องให้คุยกับพี่แนทนะคะ
อย่าง
พี่แนท
แมนมันสิหักเลย
พันหา
ทูมูพีไอออกงานจังซี่ล่ะทูมูกับมี
บอกก็ไปโซล่าป่ะล่ะ
เราต้องไปสู่ก่อนแล้วไปแจ้งยกเลิกโฆษณา
สวัสดีครับ
เออ
นั่นเดี๋ยววันนี้ผมคุยครับ
อ๋อพอดีว่าได้
โอ้ วัดดีก็บ่ได้ดิ มีหลาย
วันนี้จะปากอะไรดอกมือมันต้องวันนี้ครับพอดวะยกมือแห่แรกรถคันใด
เออ
มือเบรกอีก
โอ้ อันนี้อะไรแจ้งเตือนเหรอ ตกใจนึกว่าแจ้งเตือน เสือคู่พี่แนทว้าคู่ก็ไอ้โซล่าแล้วเสือแดงเนาะ
รู้เสือกูได้นี่เสือแดงได้นี่
เออเสือแดงนี่เสือคู่อ่ะ เสื้อเป็นตาดีเนาะ พี่แนทมาแกกินแซลมอนกินกิน โรงแรมกินมาได้ไอติมอ่ะยังสองอันเดียว ไอติมใครเอาอีกไหมครับไอติม
เอามันอันเอาไมโล
เอา โอ้ นั่น
อืม
มันสีละลายดี
จะได้วะ
กินกิน ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ แบตหมดเครื่องร้อนนะครับ ไป บริจาคสิ่งของให้กับ
แล้วคุณกินอย่างนี้อ่ะ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมห้วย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  อ๋อปัดให้โผล่ออกมาอยู่ โอ้ใจล้นอยู่โปรตีน
ทำเป็นไรพี่ โอ้ใจเย็นๆเลี้ยงมาดูแล